การทำระบบนั้นอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่การดูแลระบบและรักษาข้อมูลที่ใช้ร่วมกันให้คงอยู่ได้ตลอดไป โดยที่ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนั้นยากยิ่งกว่า วันนี้ผมจะขอพูดถึงการวางระบบและสำรองข้อมูล ซึ่งอ้างอิงจากประสบการณ์จริงกับลูกค้าหลายร้อยราย ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้มาจากประสบการณ์จริงโดยตรง จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ ในการทำระบบนั้นผมขอให้นึกถึงสิ่งเลวร้ายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับระบบของเรา ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลติดไวรัส เซิร์ฟเวอร์เสีย ฮาร์ดดิสก์เสีย หรือมีคนตั้งใจจะเอาค้อนมาทุบคอมพิวเตอร์ของเรา ไฟไหม้ออฟฟิศ ฟ้าผ่า หรืออะไรก็ตามที่จะทำให้ระบบของเราเสียหาย ให้คุณคิดถึงสถานการณ์ต่างๆ เหล่านี้เอาไว้นะครับ วันนี้ผมจะขอยกตัวอย่าง การวางระบบ การ backup ระบบ และการสำรองข้อมูล สาม รูปแบบมาให้ดูกัน ในรูปแบบนี้ข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ อาจเป็นพวกไฟล์ AutoCAD หรือไฟล์มัลติมีเดียต่างๆ มาดูรูปแบบกันครับ
ระบบ VMware โดยทั่วไปนะครับ จะมีการแยกในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ กับตัว Hard Disk Storage ออกจากกันนะครับ ถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ที่จริงแล้วเนี่ยทั้งสองส่วนนี้เนี่ยก็คือให้มองว่าเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่แล้วนะครับ ไอ้เจ้าตัว Hard Disk Storage ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการแยกออกเป็น สอง ส่วนด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Hard Disk สำหรับ Run โอ เอส นะครับ ก็คือเป็น Hard Disk ความเร็วสูง หรือเป็น เอส เอส ดี หรืออาจจะเป็น SAN นะครับ แล้วก็ Hard Disk อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Hard Disk ในส่วนของการจัดเก็บ Data นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ต้องมีความเร็วสูงเท่าไหร่นักนะครับ หัวใจหลักในการสำรองข้อมูลระบบนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมที่ชื่อว่าตัว SyncBack Pro ตัวนี้
อย่างแรกเลยนะครับ คือโปรแกรมมีราคาถูก ราคาเพียง สองถึงสามพัน บาทเท่านั้น เวลา backup มันก็จะไม่เกิดปัญหา Error ถึงแม้ว่าไฟล์นั้นจะเปิดใช้งานอยู่ ซึ่งเมื่อเวลาที่มัน backup เสร็จแล้ว มันก็จะ gen report ออกมา ให้เราทราบว่าไฟล์ไหน Copy เสร็จแล้ว หรือไฟล์ไหนมีปัญหาในการ Copy และเก็บประวัติให้เราดูใน History ย้อนหลังได้อีกด้วย เราลองมาดูตัวอย่างโปรแกรมกันนะครับ
ที่บอกว่าไม่เกิดปัญหา Error นะครับ ถึงแม้ว่าไฟล์นั้นจะใช้งานอยู่นะครับ ก็เพราะว่ามีฟังก์ชันตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะบอกเอาไว้ว่าถ้าไฟล์นั้นมีการใช้งานอยู่นะครับ ก็ให้ข้ามการใช้งานไฟล์นั้นไป ในส่วนของการ Backup นั้นจะมีอยู่ สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือ Copy เพิ่มไปยังฝั่งปลายทางอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของตัว Synchronize นะครับ ก็คือ สอง ฝั่งนะครับ ซิงค์ข้อมูลให้เหมือนๆกันเลยนะครับ Mirror นะครับ ก็คือต้นทางเป็นยังไงนะครับปลายทางก็เป็นแบบนั้นเลย ที่บอกว่าตัวโปรแกรมนะครับ มีการจัดเก็บ log ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัว View Log ตรงนี้อยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะดูย้อนได้นะครับว่า log มัน แต่ละวันมีการ Copy ข้อมูลเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมจะลองไปดูไฟล์ที่ Error วันที่ หก เดือน ห้า ปี สองสิบ นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีรายงานบอกเอาไว้นะครับ บอกว่า ไฟล์ที่มีการ Copy นะครับ ก็มี สอง ไฟล์นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ข้ามนะครับ ไม่ได้ Copy ก็จะมีอยู่ สาม ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่มีการ Copy สอง ไฟล์นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ ส่วนไฟล์ที่มีการข้ามนะครับ สาม ไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เสียไปเลย ไม่สามารถใช้งานตรงส่วนนี้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะให้ User นะครับ ที่อยู่ตรงนี้รีโมทนะครับ เข้ามาใช้งานระบบที่เราสำรองเอาไว้ที่ Data Center ได้นะครับ และถ้าหากว่าข้อมูลนะครับ เกิดมีการติดไวรัสขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะ Recovery ในส่วนเฉพาะข้อมูลนะครับ ที่เรา Backup เอาไว้ได้ ผมขอแนะนำอย่างยิ่งนะครับว่าเวลาที่ทำระบบแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ Safe Zone สำหรับแอดมินนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ไม่ควรจะใช้ร่วมกับ User นะครับ ควรจะเป็นโซนที่แอดมินเข้ามา Access ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ
ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ execute ไฟล์โดยตรง ไวรัสก็จะไม่สามารถทำงานได้ ผมจะขอยกตัวอย่างการ execute ไฟล์ให้ดูกันนะครับ
การ execute นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเปิดตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Windows Explorer ขึ้นมานะครับ เราแค่กด Preview ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ execute ไฟล์แล้วนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เช่นเวลาที่เราได้รับอีเมลมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราไปคลิกไฟล์ตัวนั้นนะครับ เพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ execute ไฟล์แล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้เมื่อเรารู้ถึงจุดอ่อนของไวรัส ransomware แล้ว เราก็เลี่ยงที่จะ backup ข้อมูลทั้งหมดโดยใช้ Production Server หรือ Server ที่ใช้งานจริงนะครับ มาดูตัวอย่างกัน
เวลาที่ผมสำรองข้อมูลระบบนะครับ ผมก็จะสำรองข้อมูลระบบที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ไปยัง Backup Server นะครับ แค่เพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีการแยกออกมาเป็นวันจันทร์ วันพุธนะครับ วันศุกร์นะครับ ตามโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราต้องการ ทีนี้เวลาที่ไวรัสมันเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่ข้อมูลที่เซิร์ฟเวอร์สำรองเอาไว้นะชุดปัจจุบันเท่านั้นนะครับที่ตัว Backup Server นะครับ จะมีการลงโปรแกรม Antivirus เอาไว้นะครับ มีการตั้งเวลาสแกนไวรัสโดยละเอียดทุกวันนะครับ เวลาที่เซิร์ฟเวอร์ติดไวรัสนะครับ ข้อมูลก็จะไม่สามารถที่จะทำลายสำเนาทั้งหมดที่เก็บไว้ที่ตัว Backup Server ได้
ในรูปแบบนี้จะมีการจัดเก็บข้อมูลสำนักงานใหญ่เพียงหนึ่งชุดเท่านั้น หากระบบมีปัญหาก็จะดับระบบที่สำนักงานใหญ่ และให้พนักงานรีโมทไปใช้ข้อมูลที่ ไอ ดี ซี ในทันที มาดูตัวอย่างกันครับ
ในรูปแบบนี้โดยหลักแล้วก็คือเราจะตัดในส่วนของตัวการสำรองข้อมูลตัวสำนักงานใหญ่ไปนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่าย เวลาที่ระบบมีปัญหานะครับ เครื่องลูกข่ายจากตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ access เข้ามาใช้ข้อมูลที่ Data Center ได้เลย การทำระบบในรูปแบบนี้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเวลาที่คอมพิวเตอร์นะครับที่สำนักงานใหญ่นะครับ สมมุติว่าข้อมูลบางส่วนมันอาจจะหายไปนะครับ เราสามารถที่จะทำ access list นะครับกับตัว วี พี เอ็น ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปยัง เอ็น เอ เอส ได้นะครับ การที่เราอนุญาตให้คอมพิวเตอร์บางเครื่องนะครับ เข้าถึงข้อมูลที่ Data Center ได้เป็นครั้งคราวนะครับ ผ่านตัว Firewall ที่ติดตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยให้แอดมินนั้นมีความสะดวกนะครับ ไม่ต้องมานั่งกรองข้อมูลนะครับ ก็ให้ User เนี่ยเข้ามาหาข้อมูลที่ขาดหายไปเองได้เลยนะครับ
ในรูปแบบนี้ระบบของลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์อยู่เลย ข้อมูลทุกอย่างจะถูกเก็บเอาไว้ที่คลาวด์หรือ Internet Data Center ทั้งหมด และใช้ วี พี เอ็น ในการเข้าถึงข้อมูล มาดูรูปแบบกันครับ
ในรูปแบบนี้นะครับ ระบบของลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีอะไรอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับจะรีโมทผ่านตัว วี พี เอ็น นะครับ มาใช้งานที่ตัว Cloud ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง Cloud ของ เอ็น เจ เนี่ยโดยมาตรฐานเนี่ยจะมี backup เอาไว้อยู่แล้วนะครับ สามชุดเป็นอย่างน้อย ข้อดีอย่างแรกนะครับก็คือประหยัดนะครับ เพราะว่าที่สำนักงานใหญ่ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ ไอ ดี ซี ทั้งหมด แต่เรามีวิธีนะครับก็คือว่าถ้าลูกค้าอยากจะมีข้อมูลเก็บเอาไว้ที่ออฟฟิศของตัวเองนะครับ เราก็สามารถที่จะ sync เฉพาะข้อมูลนะครับ มายังตัว เอ็น เอ เอส ของลูกค้าที่สำนักงานใหญ่ได้นะครับ เพื่อให้ลูกค้านั้นอุ่นใจว่าข้อมูลทั้งหมดยังอยู่ที่ลูกค้านะครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมใช้โปรแกรม ESET Endpoint Security ทั้งกับ File Server และ Terminal Server สาเหตุที่ใช้โปรแกรมนี้ก็เพราะว่าเวลาที่มี User รีโมทมาหลายๆคนพร้อมๆกันนั้น มันจะไม่จำกัด session ในการใช้งาน Antivirus ทำให้ใช้งาน Terminal Server ได้แบบไม่มีปัญหา แล้วก็ตั้งเวลาสแกนไวรัสแบบละเอียดได้โดยอัตโนมัติ อีกทั้งในส่วนของ File Server นั้นก็มีโหมดในการป้องกันไวรัส Ransomware โดยตรง ที่เรียกว่า Ransomware Shield สรุปการทำระบบทั้ง สาม รูปแบบที่ผมได้ยกตัวอย่างให้ดูนั้น แบบแรกคือการ backup ระบบ แล้วก็ backup Data ทั้งที่สำนักงานใหญ่ แล้วก็ที่ ไอ ดี ซี แบบที่ สอง ก็คือมีการ backup ระบบ แต่ว่าจะ backup Data เฉพาะที่ ไอ ดี ซี เท่านั้น และแบบที่ สาม ก็คือการใช้งาน Cloud แบบเต็มรูปแบบเลย ซึ่ง Cloud ตามมาตรฐานของบริษัท เอ็น เจ Network นั้น เราก็มีการสำรองข้อมูลให้ลูกค้าอยู่แล้วอย่างน้อย สาม ชุด ในวิกฤตโควิด สิบเก้า และภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ผมขอให้ทุกท่านไม่ย่อท้อในการทำธุรกิจนะครับ ในภาวะแบบนี้ขอให้ธุรกิจอยู่ได้ไม่ขาดทุน และรักษาการจ้างงานไว้ก็เพียงพอแล้ว โดยเฉพาะลูกค้าของบริษัท เอ็น เจ Network ขอให้ทุกคนสู้และดูแลธุรกิจของคุณให้เต็มที่ในเรื่องของระบบและการปกป้องข้อมูล ผมและทีมงานจะคอยดูแลคุณเอง ขอบคุณครับ